พี่น้องคนไหนเคยใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ เนาะ นี่วันนี้พามาดูแปลงที่รองปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยจากเทือนะครับ พี่น้องเบิ่งยังบ่มีห้อยจอก เนาะ พื้นที่บางนี้6ไร่ครับ ผมใส่10กระสอบ ปกติต้องใส่ไร่ละ2กระสอบเนาะ ผมเพิ่งเคยลองครั้งแรกคือกันครับขี้ไก่อัดเม็ด ปกติผมสิใส่ขี้ไก่แกบ พาพี่น้องมาเบิ่งความสมบูรณ์เนาะ มันสำปะหลังของเฮามีความสมบูรณ์อย่างแห้งเลยครับ สังเกตที่ใบมันและลำต้นนะครับ เนาะพี่น้อง ลำต้นของเขาจะอวบ ใบของเขาจะใหญ่พี่น้อง กลางแบบสมบูรณ์ ขี้ไก่อัดเม็ดครับ นี่พี่น้อง ปกติข้างถุงเขาให้ใส่ไร่ละ3ถึงกับ4กระสอบ พี่น้อง ผมใส่ ไร่ละ2กระสอบบ่ฮอด2กระสอบซ้ำเนาะ โอ้สมบูรณ์ครับพี่น้อง ตอนนี้มันก็อายุจักมือแล้วเนาะปลูกวันที่25มีนาคมครับผม วันนี้วันที่7พฤษภาคมแล้วพี่น้องครับผม มันอายุก็40วันเศษ42มือพี่น้อง ใกล้ได้เวลาใส่ปุ๋ยแล้วครับ เนาะ บางคนเขาจะใส่ปุ๋ยในช่วงอายุ1เดือนครึ่ง แล้วก็รอบ2 3เดือนครับ แต่ผมจะใส่ปุ๋ยนี่ รอบแรก1เดือนครึ่งถึงอายุ60มื้อครับ1เดือนครึ่งถึง2เดือนอยู่ในระหว่างนี้ความชื้นใดใส่เลยครับเนาะ อันนี้ก็พ่อใส่เหรอดิพี่น้อง โอ้สมบูรณ์ครับพี่น้องอีเหลืองน้อยครับตัวนี้เป็นพันธุ์อีเหลืองน้อย <coughs> ตั้งแต่เก็บหญ้าเพิ่งมาเบิ่งปลามันครับพี่น้อง สมบูรณ์ครับครับนี่เบิ่งที่ใบเลยครับ สังเกตที่ใบ และลำต้นนี่เบิ่งความสมบูรณ์พี่น้อง ใบของเขาจะหนาตึบเลย นี่ โอ้จะแม่นงามคักเนาะเสียอ่อนมันเด้ปีนี้ งามงามพี่น้องงาม อีก2-3มื้อ ได้พาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยก่อน มันจะมีแปลงหนึ่งครับผมห้องพื้นขี้ไก่ไป ไร่ละ100กระสอบ ขี้ไก่แกบนะครับ ขี้ไก่ที่เขากรอกคู่สีหนึ่งไหมพี่น้อง ห้องพื้นไป100กระสอบอันนั้นผมจะรอใส่ประมาณช่วงย่างเขา4เดือนครับเนาะ ก็คือรอใส่ปุ๋ยช่วงย่างเขา4เดือน พอจบเลยครับ แต่ตัวนี้ผมว่าจะใส่ปุ๋ย2รอบนะครับผม ปีนี้ปุ๋ยแพงครับ ต้องทำใจพี่น้องเกษตรกร เนาะโอ้ยความสมบูรณ์ของเขา พันธุ์มันตัวนี้ผมช่ำอยู่ประมาณเกือบ2 เดือนพี่น้องจะเอามาปลูก แต่ว่าความสมบูรณ์ของเขานี่สุดยอดครับ นี่ ตัวนี้มีเกษตรอีดอมาผสมพี่น้องยิกบ่เป็นหยังครับ ยิกก็มีหัวอยู่ที่ปุ๋ยครับ โอ้งาม